การที่เทวดา องค์เทพนั้นมาอยู่กับมนุษย์ เป็นไปได้ไหม คำตอบก็คือมันเป็นไปได้ยากนั่นเอง เพราะว่ามนุษย์นั้นหมักหมมไปด้วยกิเลส รักโลภโกรธหลงราคะ ก็จะมีกลิ่นคลาว กลิ่นที่เหม็นมาก องค์เทพเทวาท่านก็จะเข้าใกล้ไม่นาน ท่านก็ต้องจากไปนั่นเอง ส่วนบุคคลที่จะมีองค์เทพเทวามาอยู่ด้วยนั่นน่ะ เป็นผู้ที่มีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ เข้าวัดทำบุญมาตั้งแต่เด็ก ชอบในการสวดมนต์ชอบภาวนามาตั้งแต่เด็ก มีกิเลสราคะก็มีน้อยกว่าปุถุชนธรรมดาทั่วไป แล้วเคยสร้างบุญบารมีกับเทพเทวาองค์นั้น ตั้งแต่อดีตชาติ องค์เทพเทวาองค์นั้นก็จึงมาอยู่ด้วย เช่นบุคคลคนนั้น มีเจ้าปู่ศรีสุโธทนะมาอยู่ด้วย ก็จะฝันนิมิตถึงเจ้าปู่ศรีสุโธทนะ เป็นพญานาคราชสีเขียวมรกต ลำตัวใหญ่มาก มีลักษณะเศียรเป็นสีทอง สง่างามมากเจ้าปู่ศรีสุโธ ก็จะฝันแบบนี้นะ และท่านก็ แล้วก็จะใส่เพชรนิลจินดา เพชรนิลจินดานี่เจ้าปู่ศรีสุโธทนะเนี่ย คือ บางครั้งเนี่ยก็ใส่เป็น สีเหลือง บางครั้งก็เป็นสีแดงมรเป็นสีแดง ประมาณนี้ เขาก็จะฝันอย่างนี้นะ แล้วก็เจ้าปู่ก็จะบอกว่าปู่จะมาอยู่กับลูกนะ เพื่อมาช่วยสร้างบุญบารมี และก็จะนำพาให้ชีวิตของลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป มนุษย์ที่มีศีลเนี่ย จิตใจสะอาดบริสุทธิ์เนี่ยจะมีกลิ่นหอม คนที่มีองค์เทพเทวาอยู่ด้วยเนี่ย เวลาเข้าไปใกล้สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะรู้สึกขนลุกขนพองสยองเกล้า มีอาการ บางทีก็มีอาการปวดหัว มีอาการหนักตัวเป็นอย่างมาก มีอาการอ้วก มีอาการอาเจียน ในช่วงวันพระ ยิ่งพระสวดบท ชุมนุมเทวดาอะไรอย่างเงี้ย บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ก็จะยิ่งแบบ รู้สึกขนลุกขนพองมากๆ แล้วก็คนอื่นมองไม่เห็นหรอก แต่คนที่มีเทพอาจจะมีสัมผัสพิเศษ ที่สามารถมองเห็นองค์เทพของตนเอง ฉะนั้นแหละ เมื่อคนใดคนหนึ่งมีองค์เทพมาอยู่ด้วยเนี่ย มันจะเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน จะเห็นด้วยเฉพาะตน และสามารถที่จะมองเห็นดวงวิญญาณภูตผีปีศาจได้ คนที่มีองค์เทพก็จะมีลักษณะแบบนี้ ก็จะ แต่ก่อนนั้นน่ะ ก็คือว่าชอบ ชอบนั่งเจริญกรรมฐานอยู่แล้วใช่ไหม นั่งสมาธิอยู่แล้วใช่ไหม พอมีองค์เทพเทวามาอยู่ด้วย ยิ่งปฏิบัติเข้าไปใหญ่ ยิ่งปฏิบัติมากกว่าเดิมอีก เพื่อขัดเกลาจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง